สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านนะคะ เข้าสู่กลุ่มอธิษฐานของคริสตจักรจีนเชียงใหม่ ประจำวันพุธที่ 17 เมษายน ในค่ำคืนนี้เป็นเวลาที่ประชากรของพระองค์อยู่รวมกัน เพื่อถ่อมใจลง อธิษฐานทูลวิงวอนต่อพระบิดา ผู้ทรงรักเราทั้งหลาย และทรงทราบถึงความปรารถนาในจิตใจของเราทั้งหลายด้วย พี่น้องที่รักในช่วงปลายเดือนมีนาคม เราทั้งหลายก็ได้ระลึกถึงสิ่งที่พระเยซูคริสต์ทรงกระทำเพื่อเรา และระลึกถึงการที่พระเยซูได้รับชัยชนะ ทรงชนะเหนือทุกสิ่ง ทรงเป็นขึ้นมาจากความตาย และพระองค์ก็ทรงพระชนอยู่ การที่พระเยซูทรงพระชนอยู่นี้ พระองค์จึงทรงประทับอยู่ท่ามกลางเราทั้งหลายในเวลานี้ด้วย พี่น้องที่รัก ในพระธรรมฮีบรูบทที่ 11 ข้อ 1 กล่าวว่า ความเชื่อคือความมั่นใจในสิ่งที่หวังไว้ เป็นความแน่ใจในสิ่งที่มองไม่เห็น พี่น้องคะ ขอให้เราทั้งหลายนั้น ที่จะผูกความเชื่อของเราไว้กับความจริงของพระองค์ และไม่ใช่ด้วยสิ่งที่ตาของเรามองเห็น ให้ความหวังของเราอยู่ในพระสัญญาของพระองค์ และเราก็เชื่อว่าสิ่งใดที่พระเจ้าตรัส สิ่งนั้นจะต้องเกิดขึ้นและเกิดผลอย่างแน่นอน และเราก็หวังว่าสิ่งดีจะเกิดขึ้น ท่ามกลางสิ่งเลวร้าย เราหวังใจว่าพระเจ้าจะเปลี่ยนสิ่งร้ายให้กลายเป็นดี เราหวังใจว่าพระเจ้าจะช่วยกู้และเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ต่างๆ ขอให้พี่น้องที่รักทั้งหลาย ยึดมั่นในความเชื่อและไม่หวั่นไหว ให้มั่นใจว่าสิ่งที่ยังไม่เห็นนั้นมีจริง และให้ยืนหยัดมั่นคง นิ่งสงบได้ท่ามกลางพายุที่ถาโถมเข้ามา เพราะว่าสิ่งสารพัดที่พี่น้องทูลขอด้วยความเชื่อ พี่น้องก็จะได้รับ พี่น้องคะก่อนที่เราจะทูลขอสิ่งหนึ่งสิ่งใดจากพระเจ้า ให้เราสำรวจชีวิตของเราก่อนดีไหมคะ ว่าเรายังมีความขมขื่นสะสมอยู่ในจิตใจหรือไม่ เรื่องนี้ก็สำคัญ เพราะบางครั้ง เมื่อเรามีปัญหากัน ทะเลาะกัน หรือไม่พอใจซึ่งกันและกัน ก็เกิดรากขมขื่นในจิตใจ อย่าลืมว่าการที่เรามีรากขมขื่น ก็เป็นสิ่งที่พระเจ้าไม่พอพระทัย ดังนั้นเราต้องอธิษฐาน ขอพระเจ้าที่จะปลดปล่อยเราในเรื่องนี้ ขอพระเจ้าชำระใจเราด้วยพระวจนะคำของพระองค์ และขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยเราให้สามารถเอาชนะจิตใจตนเอง และถ่อมใจลง ที่จะยกโทษและให้อภัยต่อผู้ที่ทำไม่ดีต่อเรา ขอฤทธิเดชแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ จะถอนเอารากขมขื่นออกจากจิตใจภายใน และขอฤทธิเดชแห่งพระวจนะคำชำระล้างจิตใจ ให้มีแต่ความชื่นชมยินดี ไม่ถือโทษโกรธเคืองผู้ใด แต่จะรักและให้อภัยกับทุกๆคนได้ ให้เราอธิษฐานสำหรับหัวข้อนี้ด้วยกันนะคะ พี่น้องคะ ในขณะที่บางครั้งชีวิตของเราทั้งหลายก็เต็มไปด้วยปัญหาและความกดดันต่างๆที่ถาโถมเข้ามา จนทำให้เกิดความเครียดและความทุกข์ใจอย่างหนักกับปัญหาที่อยู่ตรงหน้า และเราทั้งหลายก็กระวนกระวายใจ กับภาระที่แบกอยู่ ซึ่งเกินกำลังของเรา ขอให้เราทั้งหลายนั้นได้ระลึกถึงพระสัญญาของพระองค์ ในพระธรรมสดุดีบทที่ 55 ข้อ 22 ที่บอกว่า จงมอบภาระของท่านไว้กับพระเจ้า และพระองค์จะทรงค้ำจุนท่าน พระองค์จะไม่ทรงยอมให้คนชอบธรรมคลอนแคลนเลย พี่น้องที่รัก เราทั้งหลายเป็นผู้ชอบธรรมแล้ว โดยทางความเชื่อในพระเยซูคริสต์ ขอให้เรานั้นวางภาระทั้งหมดไว้ที่พระบาทของพระเยซู และให้เราวางใจว่าพระองค์จะทรงกระทำให้ทุกสิ่งเกิดเป็นผลดี ขอพระเจ้าที่จะชูใจพี่น้องที่กำลังเหน็ดเหนื่อยอ่อนล้าให้มีกำลังขึ้นมาใหม่ และขอพระเจ้าทรงเปลี่ยนความกดดันที่เผชิญอยู่ ให้เป็นพลังที่เข้มแข็งจากภายใน ขอพระเจ้าประทานความชื่นชมยินดีและความหวังในขณะที่รอคอย ให้แต่ละวันของเรานั้นสามารถเดินไปด้วยความเชื่ออย่างมั่นคง และให้เรามีประสบการณ์ในการไว้วางใจพระองค์ได้อย่างแท้จริง เราอธิษฐานสำหรับหัวข้อนี้ด้วยกันนะคะ หัวข้อที่ 3 ในพระธรรมฟิลิปปีบทที่ 4 ข้อ 6 ถึง 7 กล่าวว่า อย่ากระวนกระวายในสิ่งใดๆเลย แต่จงทูลพระเจ้าให้ทรงทราบทุกสิ่งที่พวกท่านขอ โดยการอธิษฐานและการวิงวอนพร้อมกับการขอบพระคุณ แล้วสันติสุขของพระเจ้าที่เกินความเข้าใจ จะคุ้มครองจิตใจและความคิดของท่านทั้งหลายไว้ในพระเยซูคริสต์ พี่น้องที่รัก ความกระวนกระวายตรงกันข้ามกับการไว้วางใจ และความกระวนกระวายก็ไม่ได้ทำให้ปัญหาที่มีนั้นหายไป แต่การไว้วางใจพระเจ้าจะทำให้เรามีกำลังมากพอที่จะเผชิญกับปัญหาต่างๆได้ ให้เราละความกังวลไว้กับพระเจ้า เพราะว่าพระองค์ทรงห่วงใยเราทั้งหลาย และความจริงแล้วพระเจ้าทรงรับรู้ถึงความปรารถนาของเรา ให้เรามั่นใจในพระสัญญาของพระเจ้าเถิด เมื่อพระเจ้าให้เราทิ้งความกังวล หันมาไว้วางใจในพระองค์ นั่นหมายความว่าพระเจ้าจะทรงเป็นผู้ดูแลชีวิตของเราเอง ดังนั้น อาจารย์เปาโลจึงแนะนำเราว่าให้เราอธิษฐานวิงวอนพร้อมกับการขอบพระคุณในสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงกระทำในชีวิตของเรา ให้เราอธิษฐานเผื่อสำหรับพี่น้องของเรานะคะ ที่จะเปลี่ยนความกระวนกระวายให้เป็นการไว้วางใจในพระเจ้าด้วยกัน อธิษฐานด้วยกันค่ะ หัวข้อที่ 4 นะคะ เราอธิษฐานเผื่อพี่น้องที่เจ็บป่วยอยู่ พี่น้องที่ป่วยติดเตียง ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตา แต่ต้องรักษาประชากรของพระองค์ที่กำลังทนทุกข์เนื่องจากการเจ็บป่วย และในค่ำคืนนี้จะขอยกชื่อพี่น้องสองท่านเป็นพิเศษ คือพี่อามีผู้รับใช้ที่บ้านน้ำแพร่อำเภอพร้าว และพี่แสงวันแม่ครัวประจำโบสถ์ของเรา พี่อามี ท่านเจ็บป่วยด้วยมีอาการชาและไม่มีแรงตามแขนขา ซึ่งตอนนี้กำลังรอผลสแกนสมองเพื่อหาแนวทางการรักษาต่อไป และพี่แสงวันป่วยเป็นมะเร็งมดลูกและต่อมน้ำเหลือง ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาที่จะรักษาอย่างอัศจรรย์ ขอให้เชื้อมะเร็งได้ถูกกำจัดออกไปด้วยฤทธิ์อำนาจแห่งการรักษาที่มาจากพระองค์ด้วยเถิด ให้เราอธิษฐานเผื่อพี่น้องของเราที่เจ็บป่วยอยู่ในขณะนี้ คือพี่อามีและพี่แสงวัน และพี่น้องอีกหลายๆท่านที่อยู่ในคำอธิษฐานของพี่น้อง เราอธิษฐานด้วยกันนะคะ หัวข้อที่ 5 อธิษฐานเผื่อพี่น้องที่ยากจนและขัดสน พี่น้องที่รัก เมื่อเราเห็นพี่น้องของเราที่ยากจนขัดสน เราเองอาจจะไม่สามารถที่จะเข้าไปช่วยในเรื่องการเงินได้ แต่อย่างน้อยคำอธิษฐานที่เราวิงวอนต่อพระเจ้า ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เรามีใจเมตตาสงสารที่อยากจะช่วยพี่น้องเหล่านั้น ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาช่วยเหลือครอบครัวที่ยากจนขัดสน ขอให้คนที่มั่งมีได้รับการเร้าใจจากพระองค์ เพื่อหยิบยื่นความรัก มอบความช่วยเหลือต่อทุกๆคน ทุกๆครอบครัวที่ยากจนขัดสนด้วยเถิด และขอให้เราทั้งหลายได้มีส่วนในพระราชกิจของพระองค์ในเรื่องนี้ด้วย ไม่ว่าจะในทางตรงหรือในทางอ้อม พี่น้องท่านใดที่มีภาระใจอยากจะมีส่วนถวาย สามารถถวายได้ในโครงการชื่อว่ากองทุนปันรัก ชื่อบัญชีมูลนิธิร่มพระคุณเชียงใหม่ ธนาคารไทยพาณิชย์ เลขที่ 566 459 8720 ให้เราอธิษฐานเผื่อหัวข้อนี้ด้วยกันนะคะ หัวข้อที่ 6 ค่ะ อธิษฐานเผื่อคริสตจักรของพระเจ้า ไม่ว่าจะเป็นคริสตจักรจีนเชียงใหม่ คริสตจักรบ้านร่มพระคุณแม่โจ้ คริสตจักรสายทานรักแม่ริม จุดประกาศอำเภอพร้าว อำเภอชัยปราการ ขอพระเจ้าปกป้องคริสตจักรของพระองค์ ให้รอดพ้นจากยุทธอุบายของมารซาตาน และขอพระสิริของพระองค์ ปกคลุมอยู่เหนือคริสตจักรทุกแห่ง ขอพระเจ้าทรงอวยพรผู้เลี้ยงที่จะดูแลฝูงแกะของพระเจ้าด้วยการเอาใจใส่ดูแล อธิษฐานด้วยกันนะคะ หัวข้อที่ 7 ค่ะ อธิษฐานเผื่อผู้รับใช้พระเจ้าทุกท่าน ในพระธรรม2เทสโลนิกาบทที่ 3 ข้อ 1 ถึง 2 กล่าวว่า พี่น้องทั้งหลาย ในที่สุดจงอธิษฐานเพื่อเรา เพื่อคำสอนเรื่องขององค์พระผู้เป็นเจ้า จะได้แผ่ไปอย่างรวดเร็ว และรับเกียรติอย่างที่เป็นไปในหมู่พวกท่านแล้ว และเพื่อเราจะได้พ้นจากคนพาลชั่วร้ายเพราะว่าไม่ใช่ทุกคนที่เชื่อ อาจารย์เปาโลได้ขอให้พี่น้องผู้เชื่อที่เมืองเทสโลนิกา อธิษฐานเพื่อท่านในการเผยแพร่ข่าวประเสริฐ เพราะว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะเชื่อในสิ่งที่อาจารย์เปาโลประกาศ อาจารย์เปาโลจึงขอให้พี่น้องอธิษฐานเพื่อให้ท่านพ้นจากคนไม่ดี คนพาลที่คอยขัดขวางอาจารย์เปาโล ดังนั้นให้เราอธิษฐานเผื่อบรรดาผู้รับใช้พระเจ้าที่กำลังทำหน้าที่ประกาศข่าวประเสริฐอย่างสัตย์ซื่อ ขอพระเจ้าประทานกำลัง โอกาสและความกล้าหาญแก่ผู้รับใช้ทุกท่าน ที่จะสามารถเป็นพยานถึงข่าวประเสริฐ แก่ผู้คนมากมายที่หลงหายในโลกนี้ ขอพระเจ้าทรงประทานคำพูดที่เต็มด้วยฤทธิเดช ขอพระเจ้าทรงสำแดงการอัศจรรย์ผ่านมือของผู้รับใช้และขอพระเจ้าทรงจัดเตรียมทุกสิ่งในชีวิตของผู้รับใช้ เพื่อท่านจะเป็นพระพรให้กับผู้คนมากมาย และชีวิตของท่านจะเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้า เราอธิษฐานด้วยกันนะคะ หัวข้อที่ 8 ค่ะ ระลึกถึงลูกหลานในคริสตจักร ไม่ว่าจะอยู่ในวัยเด็กเล็ก เด็กโต ยุวชน อนุชน ทั้งที่กำลังศึกษาอยู่ในประเทศไทยและในต่างประเทศ เราอธิษฐานเผื่อเด็กๆทุกคนที่พวกเขาจะเติบโตขึ้นในหนทางของพระเจ้า ให้พวกเขานั้นที่จะเติบโตขึ้นพร้อมกับความรู้และวิจารณญาณทุกด้าน ขอพระเจ้าอวยพร มาเหนือชีวิตของเด็กๆทุกคน ให้พวกเขามีสติปัญญาของพระองค์ และขอความโปรดปรานของพระเจ้านั้นจะนำพาเด็กๆทุกคนให้กระทำในสิ่งที่ถูกต้องตามน้ำพระทัยของพระองค์ และขอการปกป้องคุ้มครองให้พ้นจากสิ่งชั่วร้ายทุกรูปแบบ ขอความปลอดภัยของพระองค์จะปกคลุมอยู่เหนือชีวิตของเด็กๆทุกคน ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะคะ หัวข้อที่ 9 นะคะ อธิษฐานเผื่อสภาพอากาศทางภาคเหนือ โดยเฉพาะในจังหวัดเชียงใหม่ ที่มีแต่หมอกควันปกคลุมเมืองเต็มไปหมด ส่งผลให้ในจังหวัดเชียงใหม่ มีค่าฝุ่น PM 2.5 เป็นอันดับต้นๆของโลก ซึ่งที่จริงแล้วฝุ่นละอองขนาดเล็กนี้อยู่กับคนเชียงใหม่มา 4-5 ปีแล้ว แต่เมื่อเข้าสู่ฤดูหนาวคาบเกี่ยวฤดูร้อนก็จะเห็นท้องฟ้าขมุกขมัวด้วยฝุ่น 2.5 เต็มไปหมด ทำให้ทัศนวิสัยในการมองเห็นก็ต่ำมาก รวมทั้งสร้างผลกระทบต่อสุขภาพและการใช้ชีวิตของประชาชน ให้เราอธิษฐานขอให้ภาครัฐและหน่วยงานที่มีอำนาจจะลงมือแก้ไขปัญหาอย่างจริงจัง เพื่อคนเชียงใหม่จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น อธิษฐานด้วยกันนะคะ หัวข้อที่ 10 นะคะ อธิษฐานเผื่อสถานการณ์ของประเทศเพื่อนบ้าน ที่มีการปะทะกันอยู่ในขณะนี้ทำให้ประเทศไทยต้องมีการเฝ้าระวังสถานการณ์ ตามแนวชายแดนไทยเมียนมา ซึ่งถ้าสถานการณ์ยืดเยื้อไปกว่านี้ ก็อาจจะมีผู้ลี้ภัยสงครามทะลักเข้ามาในไทย และรวมทั้งผลกระทบทางเศรษฐกิจ ให้เราอธิษฐานเผื่อสำหรับหัวข้อนี้ด้วยกันนะคะ หัวข้อที่ 11 หัวข้อสุดท้ายนะคะ อธิษฐานเผื่อสถานการณ์ในตะวันออกกลาง เมื่ออิหร่านโจมตีดินแดนของอิสราเอล อิสราเอลก็ประกาศ เตรียมตอบโต้อิหร่าน แล้วก็รอเวลาที่เหมาะสมในการที่จะตอบโต้ ประชาชนก็กำลังเผชิญกับความขัดแย้งและตึงเครียด อธิษฐานขอพระเจ้าจะทรงควบคุมสถานการณ์ที่สงครามจะไม่ยกระดับความรุนแรงขึ้นและขอพระเจ้าทรงช่วยอิสราเอลที่จะไม่ตอบโต้ด้วยความรุนแรง เพราะว่าเขาเป็นชนชาติของพระเจ้า ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะคะ สุดท้ายนี้ขอเชิญพี่น้องที่จะร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา ข้าพงษ์ทั้งหลายขอบพระคุณพระองค์ ผู้ทรงประทานพระพรฝ่ายวิญญาณแก่ข้าพงษ์ทั้งหลาย ในสวรรคสถานโดยทางพระเยซูคริสต์ ขอบคุณพระเจ้าที่ทรงประทานความหวัง โดยการฟื้นคืนพระชนของพระเยซูคริสต์ ข้าแต่พระเจ้า พระองค์คือผู้เดียวที่ข้าพงษ์ทั้งหลายไว้วางใจ เพราะพระองค์ทรงเป็นที่ลี้ภัยและเป็นกำลังของข้าพงษ์ทั้งหลาย เป็นความช่วยเหลือที่พร้อมอยู่ในยามยากลำบาก เป็นผู้ปลอบโยนแก่ผู้ที่ทุกโศก เป็นผู้จัดเตรียมสิ่งดีและสิ่งจำเป็นมากมาย เป็นความรักให้กับผู้ที่โดดเดี่ยว และเป็นความหวัง เป็นแสงสว่างให้กับผู้ที่หลงทาง ดังนั้นท่ามกลางสถานการณ์ต่างๆ ข้าพงษ์ทั้งหลายรู้ว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับข้าพงษ์ทั้งหลายฟังเสียงร้องทูลวิงวอนจากส่วนลึกในใจของข้าพงษ์ทั้งหลาย และพร้อมที่จะช่วยกู้ผู้ที่เผชิญความทุกข์ยากลำบากทุกอย่าง ข้าพงษ์ทั้งหลายจึงขอมอบทุกเรื่องราวไว้ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์ ขอพระองค์ทรงนำและทรงจูงข้าพงษ์ทั้งหลายให้ผ่านพ้นความทุกข์ยากลำบากไปด้วยพระเมตตาและพระคุณของพระองค์ ข้าพงษ์ทั้งหลายจึงสรรเสริญและขอบพระคุณพระองค์ร่วมกัน อธิษฐานด้วยความเชื่อและไว้วางใจในพระนามแห่งพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรพี่น้องทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ